เขาไปดูหนังผีมามันน่าน่ากลัวมากเลยอ่ะ เขายังสยองไม่หายเลยตอนที่เขาเห็น เออติดตาอย่างเงี้ย
แองบ้า
ทิวลิปเล่นอะไรเนี่ย
โอ๊ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาพาไปปฐมพยาบาลให้นะ นำผ้าสะอาดนำน้ำแข็ง ใส่ลงในผ้า แล้วประคบบริเวณแผลที่ฟกช้ำ รู้สึก ประคบจนกว่าอาการจะบรรเทาลง สอง นำ ยาหม่องทาบริเวณแผล แล้วหลังจากนั้นแผลจะบรรเทาลง ถ้าแผลเกิดอาการไม่บรรเทาลงอีกให้นำไปส่งแพทย์ได้เลย ที่หายยังอ่ะ
ไปส่งแพทย์ดีกว่า
เออไป